ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทางช่อง ยูทูป รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านครับแล้วก็กราบสวัสดีไปยัง ช่อง เฟซบุ๊ก บางนาแทรคเตอร์ทุกท่านครับวันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับณด้านข้างของโรงซ่อมบริษัทบางนามอเตอร์ครับผม กับการรีวิวระบบต่างๆนะครับของ เอ เค หนึ่งสามห้า วาย วาย ศูนย์สอง ครับ ปลายทางไปยังอำเภอสตึกนะครับก็ออกเดินทางคืนนี้เลยนะครับผมวันนี้เราก็มาดูกันแบบคร่าวๆครับ เพราะว่าหลังจากที่ลูกค้าได้มาตรวจสอบระบบต่างๆกันแล้วนะครับเมื่อตอนเช้านะครับ ช่วงบ่ายเสร็จสับนะครับก็ ดูบรรยากาศกันแบบลงดินกันเลยครับวันนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบต่างๆกันก่อนครับวันนี้ก็ลมแรงมากครับ วันนี้อากาศลมพัดเย็นๆเลยนะครับ กับบรรยากาศเมื่อห้าโมงครับ ห้าโมงเลิกงานพอดีนะครับ เอาเข้าเรื่องกันเลยนะครับก็เริ่มแรกเลย นะครับเริ่มแรกก็เอาอะไรก่อนดีล่ะ นะครับ เอาระบบเก๋งก่อนแล้วกัน นะครับคันนี้นะครับก็ใส่ตะแกรงช่องกระจกว่าเอ่อตะแกรงวางรองเท้าเหมือนเดิม ลิ้นพันๆครับตกเย็นมาเนี่ย แล้วก็ใส่ตะแกรงกันกระจกช่องวางเท้านะครับก็คือตะแกรงตรงจุดนี้นะครับ นี้นะครับแล้วก็ทำล็อกให้ใหม่ครับทำล็อกทุกจุดนะครับแล้วก็ใส่กระจก มองข้างซ้ายขวานะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งสองดวง นะครับหลังจากตัวเดิมก็มีอยู่แล้วนะครับคันนี้เป็นระบบลายหัวเจาะมาเลยนะครับ อันนี้เป็นลายระบบหัวเจาะนอกมาเลยนะครับ อันนี้เป็นระบบนอกมาเลยนะครับแล้วก็มุ้งกีนะครับมุ้งกีเราก็ ใส่ตะขอให้นะครับ ขอยกของนะครับแล้วก็ ถักด้านข้างนะครับสำหรับมุ้งกีนะครับถักด้านข้างให้ใหม่นะครับแล้วก็ส่วนระบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับบูชสลักเราก็ทำการอัดให้ใหม่นะครับเปลี่ยนบูชเปลี่ยนสลักนะครับแล้วก็ระบบไส้กรองต่างๆเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็ ไฟเลนนะครับ ไฟเลนก็ใส่ให้ใหม่นะครับติดตั้งให้ใหม่นะครับพร้อมกับสติกเกอร์สวยหรูครับ สาม เอ็ม นะครับจัดไปนะครับ ด้านข้างนะครับแล้วก็เจาะแผงระบายความร้อนให้นะครับ วันนี้ เรามาพบกันนะครับ กับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับเดี๋ยวผมพามาดูระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูระบบภายในเก๋งกันนะครับวันนี้ก็คงจะ รีวิวกันไม่นานนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่แบตแบตแบต ของโทรศัพท์ใกล้จะหมดครับเหลืออยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาแบบ คร่าวๆกันเลยนะครับปึ๊บนะครับภายในก็เช่นเคยครับพ่นให้ใหม่นะครับผมพ่นระบบภายในให้ใหม่นะครับทั้งระบบภายในพวกแผงต่างๆนะครับ แล้วก็หุ้มเบาะให้ใหม่ครับ หุ้มเบาะติดฟิล์มนะครับ เบาะในหุ้มใหม่ๆหมดเลยนะครับแล้วก็ติดวิทยุนะครับวิทยุซีดีติดให้ใหม่นะครับเดี๋ยวเราดูระบบไฟต่างๆนะครับ สวิตช์ที่เราขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นเลยนะครับ อันนี้ก็คือสวิตช์ออโต้นะครับอันนี้ก็คือไฟหัวเก๋งนะครับ อันนี้ก็เป็นไฟ ไฟเลนนะครับข้างหลังนะครับหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมปิดประตูก่อนนะครับจะได้ เออ จะได้เอ้ยเห็นกันชัดๆอ่ะ ชัดยังนะครับ เปิดสวิตช์ครับ เสียงลมนะครับ ข้อก่อน ครับ โอเคนะครับ มองเห็นป่ะนะครับอ่ะ เอานี้นะครับชัดเลย อึ๊บ เปิดไฟก่อน อึ๊บ อ่านะครับระบบระบบโหมดต่างๆนะครับใช้ได้หมดนะครับ อ่าโหมดนะครับ S F C นะครับ Low นะครับ High นะครับ อ่าที่ปัดอ่าที่ปัดน้ำฝนครับ ใช้ได้นะครับ มีสัญลักษณ์บอกครับ ปิดครับ ฉีดกระจกครับ ฉีดน้ำนะครับ โอเคนะครับ ไฟเลนครับ อ้าว นะครับ ไฟส่องสว่างนะครับระบบออโต้ทำงานนะครับนี่ผมเบาเครื่องสุดนะครับ เอาครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ อันนี้คืออยู่ในโหมดออโต้ครับ อึ๊บ อ่านะครับผมก็ทดลงครับ เดี๋ยวเปิดให้ได้ยินเสียงครับ ยกครับ มุงกี่ครับ อ่า ตัวเดินครับ ตัวเดินครับ อ่าเราดูด้านข้างนะครับฝั่งหนึ่งนะครับ อาร์มครับ สวิงครับ อ่าลืมกดเต่ากระต่ายให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวดูระบบเต่ากระต่ายก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวนี้เป็นรูปเต่าอยู่นะครับผมกดกระต่ายนะครับปึ๊บนะครับระบบทำงานนะครับใช้ได้นะครับ ได้ยินเสียงนะครับ เสียงของซีลีนอยนะครับเปิดน้ำมันนะครับ ครับ ระบบความไวนะครับ เราต่างๆครับ ครับเป็นว่าเรียบร้อยครับขับรถมือเดียวนะครับ อ่าครับต่อไปก็ มีอะไรล่ะหมดแล้วนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่บัตรน้ำฝนนะครับเก็บระบบสายไฟนะครับเก็บให้ใหม่เลย นะครับเก็บให้สวยงามนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับล้างให้ใหม่นะครับอ่าระบบเหยียบตัวเดินนะครับอ่านะระบบลายเจาะนะครับในระบบนะครับมีที่ล็อกให้นะครับ นะครับ ได้นะครับผมเอา control ขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวลองให้ดู นะครับ ปึ๊บ กดครับ เห็นไหมครับ auto ใช้งานนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ก็นะครับดอกกุญแจนะครับมีให้สามดอกนะครับมีดอกแท้นะครับแล้วก็ดอกก๊อปปี้หรือว่าดอกปั๊มบ้านเรานะครับ โอเคนะครับสำหรับการรีวิว เอส เค หนึ่งสามห้า วาย วาย ศูนย์สอง ครับปลายทางไปยังอำเภอสตึกนะครับ ดูระบบภายในนะครับทำให้ใหม่วิทยุว่าติดไหมนะครับ เออ เป็นยังไงนะครับ เป็นยังไงเอ่ย นี่ป่ะ ตายแล้ว เดี๋ยวผมหาที่เปิดก่อน เอา ชีวิต โอ้จีบเดี๋ยว เอา อ๋อเปิดอยู่มุม
คารกรุงไทยอ่ะผมถ้าจำไม่ผิดลองไปสอบถามดูคุณผู้ฟัง
โอ้ ให้ตายสิ พระเจ้า
ครับ แต่ว่าจริง ทั่วไป ทั้งไปรษณีย์
โอเค
ครับ เป็นช็อปของไปรษณีย์ไทยหรือว่า
จะได้ครับ อ่าเปิดน้ำไม่ได้นะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ ยูทูป นะครับ ก็เอาเท่าที่ว่ามันใช้ได้แล้วกันนะครับ ระบบแอร์ นะครับระบบแอร์ใช้ได้ครับ เดี๋ยวนี้ยี่สิบห้านะครับ ก็ปรับโหมดนะครับความเย็นนะครับติด สี่สิบ สามสิบห้านะครับลดลงเพิ่มนะครับ ระบบพัดลม นะครับโอเคระบบ auto ใช้ได้นะครับ เปิดปิดใช้ได้ เออ อ่ะนะครับเป็นอันว่าเสร็จสับเสร็จพิธีนะครับ กับเออ เอส เค หนึ่งสามห้า วาย วาย ศูนย์สอง ครับผมไปทางไปยังอำเภอสตึกนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเขตติดต่อกันเลยทีเดียวนะครับก็ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวผมจะ รีวิวตอนขึ้นให้นะครับให้พี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับสำหรับ คลิประบบต่างๆสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับท่านใดที่สนใจนะครับรถขุดนำเข้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากญี่ปุ่นนะครับของงานบริการหลังการขายนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับตามเบอร์โทรนี้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด นะครับ ยิงตรงหาผมเลยครับโจ้ยินดีรับใช้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ